สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่รักกันทุกคนกันด้วยผมทุกคน ทุกคนดูนี่ ผมได้สั่งกระเทียมโทนเจ้าดังใน TikTok มาผมทุกคนนี่ ผมจะเอามากินกับลาบครับผมทุกคนแล้วก็มีผัก แล้วมีขนมจีนด้วยผมทุกคนนี่ โหทุกคนอยากลองมากเลย อือหือทุกคนโอ้โหเขาซีนมาดีมากเลยนะผมทุกคน อือหือ โหทุกคนดูกินดิ โหทุกคนนี่ดู เจ้าดังใน TikTok ครับผมทุกคนนี่ ผมเห็นเขารีวิวโอ้โหกันเยอะมากแล้วก็ เขากินกับส้มตำทุกคนว่าแซ่บมากอะผมได้ยินเสียงอะ โหทุกคนน่ากินมากอะ ได้ยินเสียงเขากินแล้วโอ้โหทุกคนผมอดใจไม่ไหว ขอชิมก่อนลูกหนึ่ง ทุกคน ผมก็เลยสั่งมาเลยผมทุกคน อันนี้ผมสั่งมาเป็นสามรสนะผมโทษดูเนี่ยสามรสนะ โหทุกคนอยากกินมากเลย แล้วมีผักที่เราเหลือจากกิน ลาบเมื่อวานก่อนนะผมทุกคนนี่โหทุกคนดูกระเทียมโทนนะ คนดู อื้อหือ อื้อหือ ตก ขนมจีน ทุกคนกระเทียมโทนเน้นๆ ทนดู อร่อยแล้วกินง่ายด้วยกรอบมากครับผมทุกคน กระเทียมโทนเน้นๆครับผมทุกคนดู อร่อยครับผมทุกคน สุดยอด ทุกคนดู สุดยอด